สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Book Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ แต่ป้ายกูอ่าน
วันนี้จะมาซื้อหนังสืออะไรคะ วันนี้คุณคิดว่าคุณจะเสียเงินกี่บาท
เออ เอาแต่ละคนก่อน
หนูไม่ซื้อดูอย่างเดียว
สามร้อยคิดว่าเสียเงินกี่บาท
ไม่ซื้ออะไรเลย เอาเนี่ยเราไปกินหม่าล่า
เออแต่ตอนนี้เรามาแวะซื้อน้ำส้มกันก่อน แล้ววันนี้จัดตรงกับ
หลายงานเป็นหลายงาน
หลายงาน มีงานเกมด้วย แล้วคนเยอะมากๆด้วย เราไปดูในงานกันค่ะว่า ใครจะนั่นแหละ เราก็อยู่ในที่ในงานแล้วค่ะทุกคน
เราจะไปบูธไหนกันเป็นพิเศษคะ
เราเดินเดินดูกันไปก่อนว่าจะไปบูธไหน เรื่องนี้ไง My Love Story เขาดูไหมยามาดะคุง
อุ้ยอ๋อที่คนที่เขาเป็นนัก cast เกมปะ
ใช่ทำนะคะเกมสายสืบ
อ่านยัง
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว ไม่ซื้อดูอย่างเดียว ทำไรอ่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ
<laughs>
เอางี้นะคะ อ่านคำนี้นะคะ ไม่คิดว่าคนแก่กว่าจะเซ็กซี่ขนาดนี้ แต่ไปบูธต่อไปนะคะ ก็ไม่นะคะคำว่าไม่ซื้อดูอย่างเดียว ไม่ดูซื้ออย่างเดียว พร้อมแล้วครับ
อันเนี้ยดีอ่ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อม
อันนี้คือ
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
แต่อันนี้มันคือสเปคฉันมาก
เอาป่ะ
ลองเปิดไปละ
ลอง พอแค่นี้ พอแค่นี้
เอาเป็นว่าแนะนำนะคะ เรื่องนี้
ที่บูธนี้นะคะ First Love
อุ้ยควรเลย
เป็นไงล่ะ
ไม่ด
ไม่ซื้อดูอย่างเดียวเป็นไงล่ะ
ู
ดูด้วย ซื้อด้วย
อุ้ยเล่มนี้
represent อะไรคะ
เคยอ่านปะเคยอ่านปะ
น้อง นี่นะคะ
เอาแล้วบอกเรื่องนี้
เออนี่นะคะ ที่มากี่ชอบนะคะ
คืออันนี้มันเพื่อนอะไปซื้ออนิเมะนะไม่ได้ของแถมแต่อันนี้มันได้ของแถมด้วย
นี่นะคะ
ที่หนาวหน้าหน้าหนาวเพราะมันเป็นเล่มหนาตามหาสปายแฟมกันค่ะทุกคน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนละเรื่องคนละเรื่องคือดีมาแล้วไหม
อุ้ย
พอเล่มก็ยังจบ ไหนบอกแค่สามร้อยไง
สามร้อยนี่สามร้อยเราได้มาแล้วสิบเล่ม
จบ
ภารกิจตามสปายแฟมมาตั้งนาน เพราะว่าไปซื้อที่งานมันแพงมากมากได้มาแล้วเอ้าพี่จังซื้อเหรอสปายแฟม
แอนิเมชันอะไร
อ่าไม่ใช่
ไหนบอกไม่ซื้อดูอย่างเดียว
เออเดี๋ยวบอกไม่ซื้อ
ฉันค่ะ
งงมาก
จ่ายตังค์ปะ
ดูอย่างเดียวไม่ซื้อ
หรือว่าจะ สั่งออนไลน์
ยังครับ แต่ที่นี่มันถูกกว่าออนไลน์นะเว้ย
เฮ้ยวันหลังแต่ไม่มีตังค์แล้วเว้ย
มีพี่ฝากดูเรื่องนึง พี่พลอยฝากดูเรื่องอันนั้นอ่ะที่พี่บอกว่า
อ๋อวินเบเกอร์
เออ Wind Breaker โอเคเดี๋ยวไปดู Wind Breaker
วินเบเกอร์
ฟินิก
ตัวนาเรียกให้ถูกนะคะ เขาชื่อวินเบเก ถูกเรียกให้ถูกไม่ใช่นะ
หยิบฟินิก
หาเล่มสองไม่เจอ
มีแต่นกโต
คืออวดกระเป๋าหน่อยที่เอามา คือเตรียมพร้อมนะ
อยู่แล้ว
เธอรู้ว่าจะมาเตรียมพร้อม
เราถามพี่เขาแล้วดีกว่าค่ะ
ลองถามพี่เขาว่ามีเรื่องนี้ไหมคะ
สาวออฟฟิศสังกะตาย
ถูกเพราะครั้งที่แล้วเราก็มาซื้อเรื่องนี้กัน
ขอดูแลเรา เหมือนจะหมด เช็คเช็คให้สักครู่นะคะ
เช็ค
โอเคตามนั้น
แต่อ่าพี่ซังกะตายคือหมดหมดเลยแบบหนึ่งสองสามหมด อาจจะต้องไปเฟิร์สเพจ อ่าคิดว่าน่าจะอยู่ตรงโซนนู้นนะคะใช่ใช่ก็เดินผ่านแล็คพิมพ์ไปเลยค่ะน่าจะเจอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
สรุปเรื่องที่เราตามหาก็คือ
หมด
พี่มากำลังไปหาเรื่องใหม่นะคะที่อึมก็เดิม
น่าเสียดาย ใช่ ขอเมาส์เมาส์เมาส์บีมายหน่อยค่ะ
ไม่ต้องขอนะเมาตลอด คือจะมีกล้องไม่มีกล้องก็เมาตลอด
เมาส์ ถูกเพราะว่าบีมายทำตัวให้เมานะคะทุกคน
ถูก
ทายว่าบีมายชอบอะไร
แล้วตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
หายไปแล้วค่ะ
หายไปแล้วค่ะจม
เฮ้ยอยากได้อ่ะคนละเล่มป่ะคนละเล่ม
เอาวะ เอาปะคนละเล่มปะ
คนละเล่มป่ะคนละเล่มเฮ้ยแล้วมันแล้วห้าอยู่ไหนนี่คือสี่เล่มสุดท้ายอันนี้เล่มสุดท้ายเหรอ
อันนี้สี่ อันนี้ห้าอันนี้ภาคพิเศษ
ชอบตอนที่รักกันแล้วเฮ้ยแต่ว่า
คือทุกอย่างต้องมีเล่มแรกนะ
ทำไมภาคพิเศษไม่มีเหมือนอันนี้อ่ะ อยากได้
อุ้ยแสดงว่าอันนี้สเปรย์ปะ
ก็ไว้ ไม่สเปซปะ
มันแค่แถมเฉย
เอ้า
เรามาดู sample sample ก่อน
โห
เอ็มง่ายว่ะ
ๆเออก็เอานั้นเออไม่อันนั้นมันเป็น special
คืออยากรู้ว่าเขารักกันเลยเหรอ
ไม่อยากรู้เขารักกันเลยเป็นภาพพิเศษ
ก็มันเป็นภาคพิเศษมันก็ต้องมีอะไรดิถูก
เราไม่ลองรู้เริ่มต้นก็ได้บางทีอ่ะ
ถูก
อันนี้ไม่ดีนะคะต้องอ่านแต่เล่มแรกนะคะแต่ต่างกันดีกว่า
เราค่อยมาหา ตอนต้นอ่านที่หลังได้
โอเค
เมเมษากลับมาใหม่
เดี๋ยวแม่ค้ามาใหม่
ถูกเมษามาได้อีก
ไปก่อน
go
ไปค่ะ เราเจอแล้วเล่มสอง
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่เรื่องนี้แหละ
จะซื้อเลย
ก็ปกติมันราคาเท่านี้ ฉันว่าอันเนี้ยมันแพงเพราะอันนี้ด้วยเวยนี่ มันมีอันนี้
ใช่
อ่าด้านหลัง
ใช่ สู้ๆแกชอบแกก็ต้องซื้อว่ะ
ใช่ฉันซื้อ
จบ
แต่อันเนี้ยคือปกติที่อ่าน ก็เล่มเท่านี้ เอาเล่มสามไปก่อน เล่มสองก็มาหาซื้อกันที่หลัง เอามาก่อนว่าเล่มสามเล่มสอง
เบอร์สี่
ได้มาแล้วสองสาม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ อันนี้เป็นสเปรย์สามไม่ได้
อุ้ยแต่น่ารักอ่ะ
ก็อันนี้เป็นสเปรย์ไงสามเล่มไหนอันนี้เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามแบบสเปรย์
อ้าวเหรอ ใครไม่ซื้อสเปรย์เขาซื้อปกสเปรย์กันทั้งนั้น
ไม่มีตังค์ <laughs> ใครจะเปย์หนูซื้อบอกสเปรย์
ใครจะเป็น พวกเราได้ที่ดึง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 
โอเคไปจ่ายตังค์กันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมา <laughs> เป็นเบเกอร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งนะคะ
รีวิว
ที่โดนบูลลี่มาจากข้างนอกแล้วก็
อ่า ไม่ไม่ไม่แต่ background มึงอะ
อันนี้นะคะ เปลี่ยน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 
นี่นี่มีเบเกอร์อยู่นี่
ใช่ก็คือตัวเอกเนี่ยเขาโดนบูลลี่มาจากข้างนอกอะไรอย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าไว้ใจใครไม่ได้
อ๋อ เดินเดินไปด้วยเดินไปด้วย เดินเข้างานด้วย
เขาก็เลยต้องมาแล้วเขาก็มาเข้าในเมืองฟูรินใช่ปะ
อ่า ไม่รู้
โบแต่โรงเรียนชื่อโบฟูรินอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นที่หนึ่งที่ให้ได้เพราะที่แม่งแบบว่าโหเจ๋งมากเข้าใจปะ
โบฟูลินอ่า อ่า
อ่ะแล้วทีเนี้ยกลายเป็นแบบว่าการที่หนูอยากเป็นที่หนึ่งอ่ะแต่ทุกคนอ่ะกลับอยากเป็นเพื่อนกับพระเอก
อ่า อ่า
ทำให้ความคิดเขาเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงนะคะ
อ่า
อย่าลืมติดตามที่ขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่สปอน
เคมาเขาดิ เลยเหรอ
แต่มันหมดอ่ะก็เลยหนูก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ
รีวิวรีวิว
รีวิวว่าคือเรื่องนี้ถ้าใครชอบแบบว่านางเอกอ่อนแอคือไม่ได้ เรื่องนี้นางเอกเป็นโอเมก้าแต่เหมือนเป็นอัลฟาเออนางเอก
อุ้ยราคาพิเศษลด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไงบางสิ่งที่พ่อแม่น่าจะรู้นะ
พวกคลังคำศัพท์
วันนี้ไม่ได้ซื้อสักเล่มเลยเหรอคะ
ซื้อไปแล้ว
เฮ้ย
ใช่เราซื้อไปแล้วไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
คนแรกมาถึงจ่ายคนแรก
แล้วเนี่ย
อุ้ยเพื่อนเพื่อนได้แล้วหนึ่งเล่มหนึ่งเล่ม
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว เฮ้ย ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
อันนี้คนแรก
คนแรกคนที่
เออคนแรก
สอง
สองคนที่
สอง
นี่คนสามสาม
สาม สี่ แล้ววันนี้คนสุดท้าย
ฉันไม่แตะ
อันหนึ่งเอาไปพูด
คนคนใหม่นะคะ คนคะ
เย้
เย้ แตกแล้ว
นะคะ แล้วก็โดน
ไปไป
เดินมาเก๊เก๊
แต่ตัวเองไม่ได้ซื้อเกมด้วยซ้ำมา
ไม่ได้ซื้อเกม
ปรัชญาชีวิตอ่านได้ในเน็ต
ซ้าย ตูน
แต่นิยายเกมมันเสียตังค์เข้าใจปะ
เนี่ยจับจุดกลยุทธ์การซื้อขาย เนี่ยทำไมเราไม่ซื้ออะไรแบบนี้บ้างเนี่ย คัมภีร์การเขียนภาษาอังกฤษธุรกิจเนี่ย
ซื้อแล้วแต่ไม่ได้อ่าน
เฮ้ยซื้อแล้วนี่ ฮาโตร
รู้จักิไหมอาราเล่อะ
ไม่รู้ว่ารู้จักฮาโตริ
ใช่แกไม่รู้จักอาราเล่ได้ไงเชยมาก
เอา หนูเกิดไม่ทันพี่อะโทษที เฮ้ยมันเป็นแบบหนังสือแบบเก่าๆอย่างเงี้ยขายเป็นแพ็ค
เฮ้ยสกุชี่
หอมมากไหนบีบบีบดิบีบโชว์
อยากได้ อร่อยไหม
ถูกมากขอดมหน่อย
มันก็ไม่อร่อยมาก
ใช่ไม่ชอบอยากได้นะได้
เขาอยากได้นะ เอา
พี่มาฟังไว้อ่ะ
เอฟมาแล้วค่ะ มันเป็นอย่างนี้เข้าใจปะ ไว้ทำแก้ไว้บีบแก้เครียดเนี่ย
เออใช่ถูกฟินฟิน ตอนนี้เราก็เดินจริงๆถามว่าเดินครบไหมก็ไม่ได้ครบขนาดนั้นทุกคนนะแต่ก็มาดูของที่เราอยากจะซื้อ แล้วเราก็ได้แล้ว งานหนังสือข้อดีคือ ราคาถูกกว่า ปกติ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าก็มีใหม่ต้นปีอ่า โอเคจบงานแล้วนะคะ ขอเดี๋ยวให้ถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบ มาถึงมาสรุปนี่หนังสือได้เล่มอะไรไปบ้าง
อ๋อ
อันนี้บอกว่าไม่ซื้อ โอเคหนึ่ง สองเอ้ย ได้หนึ่งเล่มเหรออ้าวมึงซื้อมาหนึ่งเล่มเหรอ ได้อีกเล่มหนึ่งอ่ะ ใครซื้อ
ไม่มี
ไอ้มอนเหรอ
โอ้ย
อ่ะ คนนี้บอกว่าดูอย่างเดียวไม่ซื้อได้อะไรมาคะ ให้ดูด้านหลังก็ได้ไม่ต้องดูด้านหน้าก็ได้
ออกอากาศได้ไหมคะ ออกอากาศได้ไหม
ส่วนคนนี้
คนนี้ได้ซื้อตัวอย่างอย่างเดียว
ไม่ซื้อจริง ใช่
และเธอ
สามร้อยจริงๆค่ะ
หนูอันไหนสามร้อยลูก
แค่สามร้อย
ไหน
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เอาหนังสือมาให้พี่แจม
อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยว
มีอันนี้ดูได้ไหมไม่ได้ ให้ดูด้านหลังพอหนึ่ง
อันนี้แล้วหลังหนึ่งสองสามโซอันหนึ่งต่อไป
อันนี้อ่ะอันนี้เรามาซื้อเล่มสองเล่มสาม
โซ
คือสองเล่มเนี้ยก็เกินสามร้อยละ
ก็ถูกหนูเกินงบไปแล้วนะลูก
แล้วก็มีซื้อนี้มาเพิ่มเพราะว่าอยากลองอ่าน
คนละอัน
ให้ดูแค่สีพอนะหนึ่งสองสามโอเค
เออ
แล้วก็มี มันหยิบออกยากอะ Spy X สิบเล่มแบบเนี้ย
หนูแค่นี้ก็เกินแล้ว
แค่ Spy X ก็เกินแล้ว
วันนี้เสียไปเท่าไหร่
อันนี้ห้าเก้าเก้าอ่ะ
หกร้อย
ห้าเก้าเก้าบวกอันนี้สี่สี่ศูนย์บวกอันนี้อีก อันนี้เท่าไหร่ อุ้ย หนึ่งหนึ่งแปด
แล้ว
ไม่มีใครทุบสถิติได้เลย
หนึ่งหนึ่ง
แต่คนนี้ซื้อแพงสุดรอบนั้น
คนนี้เขาซื้อมาเยอะสุดนะรอบที่แล้วอะอยากรู้
อยากทุบอยาก
แต่ไม่มีตังค์
ใช่ ถ้ามีตังค์ก็จะเหมา
คืออยากรู้แต่ไม่มีตังค์ คือทุกคน แถวเอ็มแถว เอ็ม อาร์ ที กลับบ้าน ไป let's go
ไปต่อ อันนี้เบื้องหลัง
โอ้ย เรามาซื้อน้ำที่ on the table
สรุปเปลี่ยนมากิน เป็นหม่าล่าถัง
ใช่ที่นี่เลยเพราะว่า มันจะได้ใกล้ๆทุกคนทีเดียว
เวลากลับจะได้กลับมานี่ง่าย
ใช่ที่ อันดูกันว่าจะได้กินกี่โมงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราถึงน้ำแล้ว
อันนี้เราอีกกี่คิวนะ
แต่ไปดูก่อนว่ากี่คิวเดี๋ยวมาอัปเดต เซอร์ไพรส์เหรอ
ไหนหม่าล่า
ฮะ
ไหนหม่าล่า
แอ
แอบแอสรุปเรามากิน ราเมงกันนะคะ หม่าล่าไม่กินแล้ว เพราะว่า บ่ไหว เราเลยมากินราเมงกันค่ะ ก็จบคลิป เพียงเท่านี้ด้วย มากินราเมง แบ่งของวันย้ายบ้าน